สวัสดีค่ะ ขอแนะนำน้องสำลีนะคะ เด็กชายสำลี ตอนเล็กๆเขาเกิดมาสีเขาเหมือนสำลีแม่เลยตั้งเรียกเขาว่าสำลี แต่พอโตขึ้นกลายเป็นออกมีสีเหลืองซะแล้ว แม่เขาเป็นแมวพิการนะคะ เจ้าสำลีตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยมีเห็บมีหมัดเลยเนี่ย วันนี้แม่มาเปิดขนดู อุ้ยหมัดขึ้น แถวคอวิ่งตั้งหลายตัวแย่แล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแม่เอาแมวจรที่แม่ไปช่วยมา4ตัวเข้ามาเลี้ยงรวมอยู่ในห้องนี้ แม่ไม่ได้กำจัดเห็บหมัดพวกเขาก่อน เพราะว่าเห็นเขายังให้นมลูกกันอยู่ แย่เลยเนี่ยมาขึ้นพี่สำลีแล้ว แล้วยังมีแมวอีก4ตัวในห้อง 4ตัว 5ตัวในห้อง แมวเก่าของแม่ที่เขาไม่เคยมีหมัดเนี่ย ไม่รู้ป่านนี้สงสัยหมัดขึ้นเขาด้วยแน่ๆเลย เพราะว่าเขาจะขนสีเข้มก็เลยจะมองไม่ออกแต่อย่างสำลีเขาขนขาว เลยมองเห็นง่ายเลย ทำยังไงดี ถ้าแม่เอายามาหยอดพวกเขา แต่ก็ยังหยอดเจ้าเหมียวที่ช่วยมาใหม่ไม่ได้ เพราะเขายังให้นมลูกอยู่ ยังไม่กล้าหยอดให้เขา แย่เลยเนี่ย อยู่ในห้องด้วยกันด้วย